ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สามร้อย บาทครับ ตอนนี้หลักๆจะเป็นคนในพื้นที่นะครับ ก็ต่างจังหวัดก็จะมีบ้างนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เป็นผู้บริโภคสายสุขภาพ ชอบรับประทานพืชผักต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศผักสลัด รวมทั้งผักอื่นๆนะฮะ พลาดไม่ได้ครับ วันนี้ทีมงานของเราจะพาลงไปในพื้นที่จังหวัดยะลา ไปที่สวนของคุณซาวมานอับดุลเลาะห์นะครับ ซึ่งมีฟาร์มที่ชื่อว่าอีสานฟาร์มยะลา ซึ่งหนุ่มยะลาคนนี้ก็คือคุณซาวมานเนี่ยเขาได้ปลูกผักนะครับ ปลูกผักในโรงเรือน หรือว่าปลูกผักกลางมุ้งปลอดสารพิษไร้ดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เขามีรายได้วันหนึ่งวันหนึ่งจำนวนไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะทางมะเขือเทศนี่สามารถที่จะส่งขายทางออนไลน์กิโลกรัมละ สามร้อยห้าสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ มะเขือเทศสวยๆนะครับ ผักปลอดสารพิษที่เห็นอยู่ในขณะนี้
เก้าสิบนาที
ทางสายรักสุขภาพที่ชอบทานมะเขือเทศปลอดสารพิษก็พลาดไม่ได้นะครับ กับมะเขือเทศสายพันธุ์เนเธอร์แลนด์ทรงผลยาว รสชาติหวานอร่อย สีแดง เหลืองสวยสด
เพราะว่า
ซึ่งทางหนุ่มยะลาคนนี้ก็ได้เปิดแปลงเกษตรปลูกผักไร้ดินมะเขือเทศนะครับ ที่ทำรายได้กิโลกรัมละกว่า สามร้อย บาท ให้ทางทีมงานของเราเยี่ยมชมโรงเรือนปลูกมะเขือเทศปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ลูกมันไม่ใหญ่เต็มกิ่งก็
ซึ่งกำลังให้ผลผลิตและเก็บเกี่ยวได้อย่างงดงามในขณะนี้ครับ
ได้หมด
คุณกามาอับดุลเลาะห์นะครับ
เก้าสิบนาที
ก็ได้เล่าให้ทีมงานของเราฟังว่าที่เลือกปลูกมะเขือเทศก็เป็นพืชที่มีอายุยืนนะครับ สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้เรื่อยๆ ทนต่อโรคและก็สภาวะอากาศ ส่วนสายพันธุ์ของมะเขือเทศก็จะเป็นสายพันธุ์ของเนเธอร์แลนด์มีด้วยกัน สาม สายพันธุ์นะครับ ก็คือพันธุ์โซลาริโน พันธุ์ฟลาวิโอ และก็พันธุ์คิงฟิชเชอร์ สำหรับจุดเด่นของแต่ละสายพันธุ์นั้น โซลาริโนก็จะมีสีแดงสวย ลูกเรียว เล็กรับประทานง่าย สีเหลืองก็คือฟลาวิโอนะครับ มีเนื้อแน่น ไม่มีไส้ สำหรับคนที่ชอบกินเนื้อแน่นๆนะฮะ ส่วนคิงฟิชเชอร์ก็จะเหมือนกับโซลาริโนแต่จะลูกใหญ่กว่า มีเนื้อเยอะกว่านะครับ การปลูกก็จะมี สอง วิธีก็คือ การเพาะเมล็ดและก็การชำแขนง ซึ่งทั้งสองวิธีก็มีข้อดีแตกต่างกัน เริ่มจากการเพาะเมล็ดก็จะใช้เวลาประมาณ สาม เดือน ถึงจะมีลูกสุกนะฮะ รุ่นแรกก็จะเก็บเกี่ยวจนอายุประมาณสาม อายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ต้นก็จะแก่ตายไปเอง ส่วนการชำแขนงก็จะได้ผลเร็วกว่าครับ แต่ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวก็สู้วิธีการปลูกด้วยเมล็ดไม่ได้
จุดเด่นของสองสายพันธุ์โซลาริโนนะครับ จะมีลูกเรียวเล็กนะครับ ซึ่ง ผู้รับประทานจะรับประทานง่ายนะครับ แล้วก็จะมีรสชาติหวานนำนะครับ แล้วก็ลูกสีเหลืองนี้จะเป็นฟาวิโอนะครับ จะมีเนื้อที่แน่นนะครับ จะมีไม่มีไส้แล้วก็มีเนื้อที่แน่น คนที่ชอบกินเนื้อเน้นๆก็จะแนะนำฟาวิโอ ส่วนคิงฟิชเชอร์เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ โซลาริโนแต่ว่าลูกมันจะใหญ่กว่า แล้วก็มีเนื้อเยอะกว่าครับ เริ่มจากการเพาะเมล็ดนะครับ ประมาณ สาม เดือนถึงจะเริ่มมีลูกสุกรุ่นแรกนะครับ ก็เก็บเกี่ยวจนกระทั่งอายุมัน สี่ เดือน ห้า เดือน แล้วก็จนกระทั่งมันจะแก่ แก่ตายไปเองครับ
คุณกามาก็บอกอีกว่าหลักๆของการขายมะเขือเทศหวานนี้ก็คือเขาจะขายทางออนไลน์นะครับ รวมถึงฝากแม่ค้าที่ไปขายในทางตลาดนัดขายด้วยนะครับ ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สามร้อย บาท แล้วก็แบ่งขายเป็นขีดนะครับ ก็คือขีดละ สามสิบห้า บาท ครึ่งกิโล หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนคนที่สั่งซื้อหลักๆ ก็จะเป็นคนซื้อที่ซื้อในพื้นที่นะฮะ รวมทั้งคนต่างจังหวัดด้วย
หลักๆคือจะเป็นการขายออนไลน์นะครับ แล้วก็ฝาก แม่ค้าคนกลางขายตามตลาดนัด เกษตรกรครับ
ขายยังไง
ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สามร้อย บาทครับ ตอนนี้หลักๆจะเป็นคนในพื้นที่นะครับ ก็ต่างจังหวัดก็จะมีบ้างนะครับ รักสุขภาพอย่าลืมอีสานฟาร์มครับ มีทั้งมะเขือเทศ ผักสลัด บัตเตอร์นัทนะครับ สามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยนะครับ ไม่มีสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะลิ้มรสชาติของมะเขือเทศพันธุ์เนเธอร์แลนด์ ซึ่งมีรสชาติหวานกรอบอร่อยก็สามารถติดต่อไปได้ทางคุณกาเมาได้ที่ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ
มันไม่ใหญ่เป็นกิ่งเพราะดู นะบอก
ศูนย์ แปด สอง แปด สองห้า
กาสีชมพู
สอง ห้า สอง แปด หรือว่าทาง Facebook กาเมาอับดุลเลาะห์ อีซานฟาร์มยะลาครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคุณรุ่งสุรีกิตกุลสวัสดิ์นะครับ ทีมงานของเราจาก เอ็น บี ที ยะลาครับ ก็ครับก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ถ้าหากว่าใครมีความต้องการที่อยากจะได้พืชผักปลอดสารพิษ แล้วก็ต้องการที่จะไปเยี่ยมชมอีสานฟาร์ม หรือว่าต้องการพืชผักปลอดสารพิษ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ ผักสลัดต่างๆ มารับประทานก็สามารถที่จะติดต่อไปทางที่คุณซามัดอับดุลเลาะห์ที่อีสานฟาร์มยะลาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ดังที่ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่แจ้งไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ